สถิติโรมันข่มมวยเม็กซิกันสมิธ โดยโรมันกอนซาเลส อดีตแชมป์โลกสี่รุ่นชาวนิการากัว จะต้องขึ้นฟาดปากกับฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกัน โดยการชกของทั้งคู่จะมีขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนี้ที่เพซังกาอารีนาในซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา หรือตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ตามเวลาในประเทศไทย สำหรับมาร์ติเนสนั้นนับได้ว่าเป็นนักชกเม็กซิกันคนที่ ยี่สิบ จาก ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ก่อนหน้าของยอดมวยชาวนิการากัวรายนี้ โดยก่อนหน้านั้นกอนซาเลสเอาชนะนักชกเม็กซิกันมาได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง มีพลาดแพ้เพียงครั้งเดียวแบบค้านสายตาให้กับทางฮวนฟรานซิโกเอสตาดาในการชกล้มแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี เอ Super World เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพบกันหนที่สองของทั้งคู่ สำหรับชัยชนะทั้ง ยี่สิบ ครั้งของโรมันกอนซาเลส ที่มีเหนือต่อนักชกเม็กซิกันนั้น แปด ครั้งเป็นแบบ tko กรรมการยุติการชก หก ครั้งเป็นแบบ ko ห้า ครั้งเป็นแบบชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ และอีกหนึ่งครั้งเป็นแบบคะแนนในแบบเสียงข้างมาก ดังนั้นจึงน่าสนใจว่าโรมันกอนซาเลสจะเพิ่มสถิติชัยชนะที่มีเหนือต่อนักชกเม็กซิกันได้อีกครั้งหรือไม่ โดยล่าสุดนั้นสำหรับการชั่งน้ำหนักตัว โดยทางโรมันกอนซาเลสชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอนด์ ส่วนฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ปอนด์ ซึ่งเกินพิกัด หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทางมาร์ติเนสจะลดน้ำหนักต่อไหม หรือจะปล่อยให้ตกตาชั่งนั่นเอง